คุณคิดว่าสิ่งนี้คืออะไร อย่างแรกนะครับ มันคือหมอน มันไม่ใช่หมอนนุ่มๆแบบที่เรากอดแล้วฟินหลับสบาย ตื่นมาแบบอยากตื่นแต่เช้า แต่มันเป็นหมอน หมอนแข็ง แข็งจริงๆ ทำจากไม้บ้าง เซรามิกบ้าง หรือบางทีก็ทำจากหินทั้งก้อน บอกตรงๆ ว่านอนทีคอเคล็ดได้ง่าย แต่ก็เชื่อว่ายิ่งแข็งยิ่งดี ทำให้สมองปลอดโปร่งสุขภาพแข็งแรง และทำให้เราไม่อยากนอนต่อ เพราะมันนอนไม่สบาย แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือหมอนเซรามิกจีน มีการตกแต่งลวดลายดอกไม้และสัตว์มงคลรวมถึงลายเทพเจ้า เพื่อเขาเชื่อว่ามันสามารถทำให้เรานอนหลับฝันดี หมอนยังถูกใช้เป็นเครื่องมงคลอีกด้วย เช่น ถ้าให้หมอนเป็นของขวัญ ซึ่งแสดงถึงการบอกว่าพักผ่อนให้สบายนะครับ แต่ผมว่านะครับ ถ้าให้หมอนแข็งๆแบบโบราณเป็นของขวัญ คนอยากไปนั่งโชว์มากกว่านอนจริงๆ ไม่งั้นคอได้หักแน่ เพราะฉะนั้นหมอนจีนจึงไม่ใช่แค่เครื่องใช้ธรรมดา แต่มันคืองานศิลปะวัฒนธรรมและอาวุธประจำบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอาวุธได้ด้วยเหรอพี่ ถ้ามีขโมยขึ้นบ้านมา หยิบหมอนปาหัว รับรองปลอดภัย สรุปหมอนจีนโบราณไม่ใช่แค่หมอนหนุนนอน แต่ยังเป็นอาวุธป้องกันตัวได้อีกด้วย และผมคิดเล่นๆนะครับ คนจีนโบราณเนี่ยต้องเก่งเรื่อง control อารมณ์มากๆเลย คุณลองคิดสิ หมอนแข็งๆแบบนั้น นอนทุกคืน ถ้าเป็นผมนะ ยังไม่ทันฝันมงคลอะไรหรอก หัวถึงหมอน กูไปทำอะไรผิดมาวะ ถ้าเอาหัวไปนอนบนหมอนเซรามิกแข็งๆ สิ่งแรกที่ผมฝันขึ้นมาเลย หมอจัดกระดูก ลองนึกภาพตาม ถ้าเอาหมอนจีนโบราณมาขายในยุคนี้ หมอนเพื่อสุขภาพ หนุนนอน คอตรง ไม่ปวดหลัง ไม่งอ อืม แล้วถ้าใครนอนดิ้นตกเตียงล่ะ สงสัยคงจะได้ไปเฝ้ายมบาลแน่นอน เอาจริงๆนะครับ ผมว่าหมอนจีนโบราณเนี่ยไม่ได้ทำให้คนจีนสุขภาพดีหรอก แต่มันทำให้เขาตื่นเช้ามากกว่า เพราะมันทรมานเกินกว่าที่จะนอนต่อ สรุปคือหมอนจีนไม่ได้แค่ของใช้ แต่มันคือบทเรียนชีวิต ว่าชีวิตแม้แต่ตอนนอนชีวิตยังไม่ได้ง่ายเลยครับ ไอ้ก้อนประหลาดทรงแปลกตาเนี่ย สิ่งที่ผมไม่ชอบมันคือความแข็ง ใช่ ความแข็ง โอเค แล้วตอนนี้คุณเชื่อหรือยังว่ามันคือหมอนที่มีทั้งงานศิลปะ วัฒนธรรม รวมถึงของมงคลอีกด้วย